เรื่องพ่อค้าสองพี่น้อง ตปุสสะและภัลลิกะ เอตทัคคะในฝ่ายผู้ถึงสรณกร เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆนั้น ณ ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้ว ทรงประทับเสวยวิมุตติสุขในสถานที่ต่างๆ รวมเจ็ดแห่งด้วยกันแห่งละเจ็ดวัน และในสัปดาห์ที่เจ็ดนั้นอันเป็นสัปดาห์สุดท้าย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับเสวยวิมุตติสุข ที่ภายใต้ร่มไม้เกตอันได้นามว่าราชายตนะนั้น ในขณะนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราช ทรงดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่ตรัสรู้แล้วนับได้สี่สิบเก้าวันถึงวันนี้ พระองค์ยังมิได้เสวยพระกยาหารและถ่ายพระบังคนเลย สมควรที่พระองค์จะเสวยพระกยาหารและถ่ายพระบังคน จึงนำผลสมออันเป็นทิพยโอสถมาจากเทวโลก เข้าไปถวายพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงรับมาเสวยแล้วทำสรีรกิจลงพระบังคน แล้วท้าวสหัสนัยก็อยู่เฝ้าถวายการปฏิบัติพระพุทธองค์ด้วยกิจต่างๆ มีถวายน้ำบ้วนพระโอษฐ์เป็นต้น ในครั้งนั้นมีพ่อค้าพาณิชย์สองพี่น้องชื่อว่าตปุสสะกับภัลลิกะ นำสินค้าบรรทุกกองเกวียนเดินทางมาจากอุกกละชนบทผ่านมาทางนั้น ด้วยอานุภาพแห่งเทวดาองค์หนึ่งซึ่งเคยเป็นญาติกับสองพ่อค้าในอดีตชาติ เห็นสองพ่อค้าแล้วคิดว่า พ่อค้าทั้งสองคนนี้พากันลุ่มหลงวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏสิ้นกาลช้านาน ควรที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้รับประโยชน์อันสุขอันอุดม จึงบันดาลให้โคพาเกวียนไปผิดทาง แล้วแสดงตนให้ปรากฏ กล่าวชี้แนะให้สองพ่อค้านำสัตตุก้อนสัตตุผง อันเป็นเสบียงทางเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า สองพ่อค้าก็ปฏิบัติตามน้อมนำข้าวสัตตุก้อนสัตตุผง เข้าไปถวาย พบพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ภายใต้ร่มไม้เกต ประกอบด้วยทวัตติงสมหาปุริสลักษณะ มีพระรัศมีรุ่งเรืองไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน จึงมีความคิดว่า พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ซึ่งนับว่าเป็นบุญเป็นลาภอันประเสริฐของพวกตนยิ่งนักแล้ว ดังนั้นแล้วจึงเข้าไปกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์ทรงอนุเคราะห์รับบิณฑบาตไทยทาน เพื่อประโยชน์สุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองตลอดกาลนานเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริว่า บาตรของตถาคตได้หายไปก่อนวันตรัสรู้ ต้องรับข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาด้วยพระหัตถ์ หลังจากนั้นมายังมิได้เสวยพระกยาหารเลย บัดนี้สองพ่อค้าพาณิชย์นำอาหารมาถวาย ตถาคตเจ้าจะได้บาตรมาแต่ที่ไหน เมื่อพระพุทธองค์ทรงดำริอย่างนั้นแล้ว ทันใดนั้นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้นำบาตรศิลาสีเขียวองค์ละใบมาจากทิศทั้งสี่น้อมเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริว่า บรรพชิตรูปหนึ่งไม่ควรมีบาตรเกินกว่าหนึ่งใบ จึงทรงอธิษฐานให้บาตรทั้งสี่ใบนั้นประสานเข้าเป็นใบเดียวกัน แล้วทรงรับข้าวสัตตุผงสัตตุก้อนของสองพาณิชย์ด้วยบาตรนั้น เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว นายพาณิชย์ทั้งสองพี่น้องกราบทูลแสดงตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระพุทธเจ้ากับพระธรรมเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต เนื่องด้วยในขณะนั้นยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก อุบาสกทั้งสองจึงได้นามว่าทเววาจิกะอุบาสก นับเป็นอุบาสกคู่แรกและคู่เดียวในโลก พูดถึงรัตนะสองประการ ก่อนที่อุบาสกทั้งสองจะกราบทูลลากลับไปนั้น ได้ทูลขอสิ่งอันเป็นปูชนียวัตถุ เพื่อนำไปประดิษฐานเป็นที่สักการะบูชายังบ้านเมืองของตนสืบไป พระพุทธองค์ทรงยกพระหัตถ์ขึ้นลูบพระเศียร พระเกศาแปดเส้นติดพระหัตถ์ออกมา จึงประทานให้แก่สองพ่อค้านั้นตามประสงค์ พ่อค้าทั้งสองได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ในฝ่ายผู้ถึงสรณกร